ออกจาก <coughs> สามแยกบ้านนิคมเดี๋ยวสิไป หาเลาะเล่นทั้ง บ้านนิคมก่อน คือว่าสิไปอิหยังก่อนดงแสนสุข แถวนี้สมัยก่อนถนนโคตรสบายเป็นหลุมเป็นบ่อที่สุดรถเมล์เหลืองโอ้รถเมล์ชมพูมาจอด ตอนนี้พัฒนา ซ้ายมือเป็นสปสชนะครับสปสชเขตสิบ สมัยเฮ็ดงานรับราชการอยู่กับประสานงานกับเพิ่นตลอดสปสช มีเบอร์โทรประสานกัน สิเลี้ยวซ้ายไปบ้านดงแสนสุข แยกนี่ก็ค่อนข้างคึกคักในจักหน่อยล่ะ เป็น เป็นแยกที่ค้าขายกันได้อะ ไปของดงแสนสุข ก็สิผ่านหมู่บ้านสันติสุขตัวเนี่ย แล้วเนี่ย ซ้ายมือบ้านป้าแป๋ว ผ่านมาแล้ว สมัยก่อนเป็นเส้นทางเที่ยวทำงานของผม แต่สมัยเส้นทางบ้านค้อบ่ค่อยบ่ค่อยดีต้องเที่ยวทางนี้ มันก็อ้อมๆในจักหน่อย แล้วเนี่ยบ้านนิคม หมู่บ้านอาริยาสาม ออกมาแถวนี้มันก็สิเป็นคลองมันสิเป็นห้องน้ำ แล้วก็มีอันนั้นสายไฟฟ้าแรงสูง หมู่บ้านสาธารณสุขตัวนี้ สมัยก่อนว่าสิมาซื้อที่แถวนี้ล่ะ สหกรณ์สาธารณสุขเขา จัดสรร เดี๋ยวขวาไปที่บ้าน แล้วนี่ก็สิเป็นร้านขายของ บ้านนายจงนายจงเสียชีวิตไปแล้ว ร้านขายของ บ้านผู้ใดคือร่ำคือรวยแท้น้อ หัวบักใหญ่ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวขับไปเบิ่งอัน เส้นทางนี้ทางวัด ทางเส้นนี้ไปวัดเด้อไปวัดบัดไปวัด บ้านหนองแสน กับ โรงเรียน อืมร้านขายของบ่ทันเปิดบ่ เปิดอยู่เดะล่ะ มาฮอดนี่ตรงตรงข้างหน้าน่ะสามแยก อืมสี่แยกไหม ถ้าเลี้ยวขวาไปมันสิไปไปไปออกออกมาบ้านผม คิดได้ว่า ต้องเลี้ยวซ้าย เพราะว่าหยัง ลืมลืมเอากาแฟ ไปหากาแฟ ไปหากาแฟก่อนทั้ง พุ่นล่ะบายพาส ทั้งสี่แยกบายพาสโนนหงษ์ทองพอออกไปนี่ก็สิเป็น ทางออกไปบ้านโนนหงษ์ทอง เส้นทางเก่าที่ ติดต่อกันตั้งแต่เดินทางกันตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ เว้าคือเจ้าของอยู่นี่โดนไหม จักโดนบ่โดนล่ะอยู่ก็ อยู่นี่หลายกว่า หลายกว่าอยู่หม้องอื่นหรอวะ ออกมานี่ก็เป็นโรงเรียนนานาชาติ เว้าไปนำได้ยินเสียงหยับไปนำนี่คือกินนะ กินอาหารเช้าซื้อ ข้าวเหนียว ไก่ย่าง อยู่หน้าวัดอันศรีแสงทองซื้อมากินมานำทาง เบิดงบในการกินเช้า สี่สิบบาท เดี๋ยวฮอดแยกโนนหงษ์ทองก็บ๊ายบายจากกัน ว่ากันอีกคลิปหน้า ต่อไป นะทางหน้าสิออดออกไปสี่แยกโนนหงษ์ทองล่ะ ฮอดแยกโนนหงษ์ทองแล้ว <coughs> เอาส่ำนี้ซะก่อน บ๊ายบาย